ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ต้องรักษาใจให้มีพลังไว้เสมอ คนอื่นทุกข์ เราอย่าทุกข์ตาม คนอื่นเครียด เราอย่าเครียดตาม ทุกคนมีหน้าที่ต้องรักษาใจของตัวเองให้แข็งแรง อะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยผ่านไป แก้ไขสิ่งต่างๆ ไปตามเหตุปัจจัยอย่างดีที่สุด อย่าโทษตัวเอง อย่าโทษคนอื่น อย่าเก็บสิ่งไม่ดีเอาไว้ภายใน นึกถึงแต่สิ่งดีงาม แล้วเราจะพบความสุขสงบของใจ เมื่อพลังในตัวเป็นบวก จะดึงสิ่งดีๆ เข้ามามากขึ้น หาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ รู้ตัวเองให้จริง ชีวิตคนเราก็เปรียบเสมือนดั่งเทียนที่ถูกจุดขึ้นมาเพื่อรอวันดับ ดังนั้นก็อย่าไปคาดหวังอะไรจากใครให้มากนัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะอยู่ที่ตัวเราเองและการดำเนินชีวิตของเรา เราอะไม่ต้องไปแก้ดวงแก้กรรมอะไรหรอก ให้แก้พฤติกรรมของเราก็พอ เพชรดีอะให้ดูที่เหลี่ยม ผ้าดีอะให้ดูที่ลาย ดอกไม้ดีอะให้ดูที่สี ส่วนคนดีอะให้ดูที่การกระทำ มนุษย์เราไม่ได้เกิดมาเพื่อหาความหมายของชีวิต แต่เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้มีความหมาย บุญบาปใครก็จับใส่มือเราไม่ได้ มีแต่เราเท่านั้นที่เป็นผู้กระทำขึ้นมาเอง สิ่งที่คนอื่นทำกับเราคือกรรมของเขา แต่สิ่งที่เราตอบโต้เขาคือกรรมของเรา อดทนให้ดั่งก้อนหิน ติดดินให้ดั่งต้นหญ้า เข้มแข็งให้ดั่งเหล็กกล้า อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอดั่งทารา จะกี่คำพูด จะกี่คำนินทา ก็แค่ลมปากที่ปล่อยผ่านมา แล้วลอยผ่านไป โลก มันไม่ได้สวยทุกวัน บางวันอาจดูสดใส บางวันอาจเป็นสีเทา บางวันอาจเจอสายฝน ชีวิตไม่ได้มีสูตรสำเร็จ ทุกการก้าวไปของชีวิตก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ระหว่างทางในการไปต่อ ก็มีสิ่งสวยงามให้เรามองมากมาย เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะสนใจอะไรก็ได้ ชื่นชม หรือแค่มองผ่านไปก็ได้ เดินบนเส้นทางของชีวิตอย่างมีความสุขและสนุกสนาน เดินไป สนุกไป เดินไป ยิ้มไป เดินไป หัวเราะไป เดินไปทีละก้าวนะ ถึงช้าหน่อย แต่ก็มีความสุข อย่ารอแค่ความสุขปลายทาง เพราะเราจะพลาดความสุขระหว่างทางไปก็ได้นะ การนั่งที่ดีที่สุดคือการนั่งในใจของคน การยืนที่ดีที่สุดคือการยืนในที่ที่ใช่ด้วยขาของตัวเอง การเห็นที่ดีที่สุดคือการเห็นใจคนอื่นครับ การเรียนรู้ที่มีคุณค่าที่สุดคือการเรียนรู้คุณค่าในตัวเอง การให้ที่ดีที่สุดคือการให้โอกาสตัวเอง แล้วก็ให้โอกาสคนอื่นด้วยครับ และการรักที่ดีที่สุดคือการรักตัวเอง รักในสิ่งที่ตัวเองเป็น รักในสิ่งที่เรามี และรักทุกคนที่รักเราครับ ไม่มีสิ่งไหนที่ดีที่สุดสำหรับใคร ถ้าไม่รู้จักคำว่าพอ สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าโลกจะสวยงามหรือโหดร้าย เราก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปอยู่ดี บางวันเบื่อเบื่อเหนื่อยเหนื่อย อาจมีความคิดที่ว่าอยากหายไป อยากหนีไปอยู่ที่ไหนสักที่ที่สบายใจ แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ง่ายขนาดนั้นครับ ชีวิตจริงไม่ใช่นิทาน ไม่มีเวทมนต์เสกคนให้หายไป ไม่มีประตูวิเศษของโดเรมอนที่ให้หลบภัย มีแต่จิตใจที่เข้มแข็งเท่านั้น ที่จะผ่านวันแย่ๆไปได้ ไม่ว่าวันนี้จะหัวเราะหรือร้องไห้ เราก็ต้องอดทนและสู้ใหม่นะ โลกมันหมุนอยู่ตลอดเวลา วันนี้เราอาจจะอยู่ด้านแย่ของโลก แต่เดี๋ยวสักวันหนึ่ง หรืออีกไม่นาน มันจะหมุนเราให้ไปเจอด้านดีๆเอง ชีวิตก็แค่นั้น เวลาที่ใครบางคนทำให้เราผิดหวัง เขากำลังสอนเราว่าอย่าคาดหวังอะไรจากใครทั้งนั้น ไม่ได้บอกว่าโลกนี้โหดร้าย แต่จะบอกว่าโลกมีมุมไม่สวยงามที่ต้องระวัง ไม่ได้บอกให้ไม่ไว้ใจใคร แต่จะบอกว่าทำดีกับใครอย่าหวังสิ่งตอบแทน โลกมีทั้งสองมุมมอง มุมโลกสวยให้เรามีความสุข และมุมโลกจริงที่ไม่สวยงามนักสอนให้เราระวัง ถ้าเลือกได้ทุกๆคนคงอยากตื่นขึ้นมา ให้ชีวิตเจอแต่เรื่องดีๆ ให้ทุกวินาทีมีแต่ความสุข แต่ความจริงแล้ว สุข ทุกข์ มันหมุนเวียนอยู่ในชีวิตเราไม่รู้จักจบจากสิ้น นี่แหละ คือชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ต้องเป็นคนดีมากมาย แค่ไม่ร้ายกับคนที่ดีกับเรา แค่นั้นก็พอแล้ว